ก็เวลาเข้าวัดไม่รู้จักสังเกตหรอว่าแต่ละวัดไม่เหมือนกัน ไม่มี question mark ในใจตัวเองว่าเอ๊ะพระเจ้าองค์เดียวกันทำไมไม่เหมือนกัน อาจจะเข้าวัดไม่เยอะพอมัน ถ้าเข้าวัดเยอะๆจะเห็นความแตกต่าง ทำไมพระ ฉันมื้อเดียวบ้างสองมื้อบ้าง ทำไมจีวรสีไม่เหมือนกันบ้าง ทำไมรับเงินทองบ้างไม่รับเงินทองบ้าง ใส่บาตรเอ๊ะทำไม ให้พรบ้างไม่ให้พรบ้าง มีความต่างกันเยอะแยะอะไรคือมาตรฐาน เคยอยากจะทราบมาตรฐานบ้างไหม หรือว่าชีวิตนี้ปล่อยไปเรื่อยๆ <laughs> อะไรก็ช่างหัวมัน <laughs> ไม่อยากจะหามาตรฐานในชีวิตนะ และที่บอกทำดีแล้วก็ดีแค่ไหนยังไง อะไรคือเครื่องวัดความดี นะ ดีแบบของนักคิดต่างประเทศเหรอ หรือว่านักปราชญ์คนนั้นคน